นมเสียแล้วจริงๆนะ นมเสียแล้วแม่
นมแม่เสียแล้วนะภูมิ
พี่อ๊อฟดูหน้าเลย กินมันเสียแล้วภูมิไม่เชื่อชิมดิ เฮ้ย มันเสียแล้วอ่ะ
คืออะไร นมอุ่นอ่ะ นม อุ่นอ่ะ
มันเป็นยังไง
ไม่อุ่นอ่ะ
มันอุ่นยังไงมันเสียแล้วไงที่แม่บอกอ่ะ
อันนี้
มันยังไง
มันกินไม่ได้มันเนี้ย
แม่มาดูนี่แม่
อย่าไปเรียกสิ
มันเสียแล้ว
นมเสียแล้วลูก น้ำภูมิก็กิน
เอาลอง กินไม่ได้แล้วมันเสียแล้ว
อันนี้ กินไม่ได้อ่ะ
ถ่ายใกล้ๆดิ เห็นหน้าปะ
มันจะมืดมันโฟกัสไม่ได้
มันเป็นไงมันนมเอาข้างนี้เอาข้างนี้ลองข้างนี้ไหม ลองข้างนี้นะโอเคนะ เป็นไง มันเสียแล้วไงที่แม่บอก
นมมันเสียไปนอน
ไปนอนเฉยๆเนาะ
ไปนอนนอนไปนม
นอนจับนมเฉยๆเนาะ
นอนไปนอนจัดนม
นอนจับนมเฉยๆเนาะ
ไปนอนนอนแม่
ตอนแรกดูด
จะไปหาแม่จะไปหา
กี้ดูดปุ๊บปุ๊บตกใจ นึกว่ากิน ไปไหนไปไหนลูกไปไหน
ไปหาแม่ปุ๊
อ่ะไปไปหาพี่ภู
<laughs>